งัดบ้านงัดบ้านบนแรงเขียว
ร้านปืนร้านปืนงานบ้านร้านปืนอ่ะ มีใครกดจีกดจีด้านนั้นกดจีมันอ่ะ
ขึ้นไปข้างบนอ่ะ
ข้างบนล้มแล้วจะไปฆ่าปะ
ขอจีได้ปะขอ
เพื่อนถึงก่อนเพื่อนถึงก่อนนะมึง
เฮ้ยเจอละ
เป็นยังไงกันอ่ะ
มีตัววะวะ
สองตัวสองตัว
ตรงจีตรงจี
อีกตัวนึงวิ่งมาแถวๆนี้ไปไหนเราไม่รู้ว่าในซอกในตึก
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เฮ้ยมึงวิ่งหาไปเลยอีกตัว มันอยู่แถวนี้แหละไอ้เหี้ยอยู่ในตึกอ่ะ
เฮ้ยมันขึ้นไปบนสุดเลยนะเออ
นี่กูเจอกูเจอเทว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 
ไหนตรงไหน
เฮ้ยประกาศไปแค่คนเดียวพอยิงให้คนหน่อยดิ
แบ็คมึงขับรถอะไรมาแบ็ค
ต่อยเนี่ย ต่อยตันปะ
มึงวิ่งเลย
วิ่งเอาปืนซัดมันดิแบ็ค
อยู่ตรงรถ
ต่อยตันเหรอ
ตรงไหนเอ้ยไปรวมไก่แบ็คให้ได้ก่อนนะเว้ย
ปืนฟังเสียงปืนบ้ายิงหน่อย
ตรงใน
จีโคตรงไหนแบ็คจีโค
จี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 เฮ้ยใครใครกันนะใครกันนะ
ฝากให้เขารักเธอมากกว่าฉัน
นี่ไงก็อยู่ในนี้
เสียงใครตีอยู่อ่ะ
บอลยังไม่ตายตายยังตายยัง
ตายละ
ได้แล้วตัวนี้ได้แล้ว
เหล็กตัวใช่ปะเหล็กตัวใช่ปะ
ตัวเลยตัวตีอยู่
อยู่ไหนวะ
เห็นยิงไม่โดนเลยต้องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวซับลงไป
เดี๋ยวตัว
โอ้ แม่เยส
ขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวยิงกดให้ขึ้นมาหน่อย ตัวแรกอะตัวแรกอะขึ้นมาคนนึง
เอาเอ้ยกูรัก มันปนกูอยู่
ตายแล้วตายแล้วตาย
ฮัลโหลโลโลโลเอาศพมานี่เอาศพมานี่เอาศพมานี่ฮัลโหลโลโลโลใครวะ
เอาศพมานี่ใครใคร
เอาศพมานี่เอาศพมานี่เอาศพมานี่
เออขึ้นมาก่อนพี่รับบอกเอาศพมานี่
คนได้
ไม่ใช่แม่งปล้นกูหมดตัวเลย
อ๋อโดนปล้น
เออแม่งยืนนิ่งปล้นอยู่
ไอสัตว์กูก็นึกว่าทำเหี้ยอะไร
ไปไหมฮะ
ฮะมึงว่าใครน่ะ มันว่าใครวะ
เอาศพมารวมกันได้ป่าวะสองคนอ่ะศพมารวม
ผมเห็นมันยืนนิ่งไงพี่พี่ละ
ไม่ไม่มึงเอาศพมารวมกันได้ป่ะไอ้สอง
ฟูรอ
มึงเอาขึ้นไปซ่อนบนตึกเลยแล้วเฝ้าคนเดียวที่เหลือไปบุกบ้านมัน
ขอดูบ้านมันให้แป๊บ
กู
จะรอมันมาโรงพยาบาลก็ได้นะแล้วแต่นะ
กูว่ามันไม่น่ามาหรอกเฮีย
มันมัน
ไม่มันบังคับไฟพี่พี่
แต่สุดท้ายสามทุ่มมันก็ต้องมาอยู่ดี
มันรู้ว่าเพื่อนมันมาหลุดอ่ะมันไม่ได้พูดวอยนะเมื่อกี้นะ
สามทุ่มเลยเหรอวะ
ไฟเอ่อสามทุ่มก็คือ
ไม่รู้ว่าแล้วแต่
อยู่บ้านอยู่บ้าน
จะรอก็ได้
ไปดูบ้านมันกูไปดูบ้านมัน
อยู่บ้าน
ไม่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 เพื่อนถ้าสมมติว่ามีตัวหลุดมันจะบังคับไฟไม่ใช่เหรอโรงพยาบาล
ใช่ใช่ก็คือบังคับไฟโรงพยาบาลแทนเลยถ้าสมมติมีตัวหลุดโรงพยาบาล
นะเก็บระเบิดไป
โรงพยาบาลเหรอ
ต้องออกอยู่บ้านหมดเลย
มันไฟมันสามมันสามทุ่มเลยแบบเราจะรอ
แต่ว่าสามทุ่มนะจะรอกันไหมล่ะ
จะรอจริงเหรอ
มีใครไม่รอบ้างอะ
ไม่
ได้หมด
กูกูว่ายิ่งรอตำรวจยิ่งเยอะเว้ย
ขอแค่ฟังพี่เทวอะจบเลย
ตอนนี้ตำรวจน้อยนะ
ผมว่าผมว่าฟังฟังพี่เท
ได้หมด
ชิวแล้ว
ผมผมได้หมดขอแค่ฟังพี่เทวเยอะ
เอา งั้นแต่พวกมึงเลยอันนี้
รออะไรกันล่ะก็เปิดดิ
ไม่ถ้าถ้าเราต้องไปนะเดี๋ยวหมอมามันจะไปเกิดโรงพยาบาล
ไม่งั้นงั้นงั้นมาลั่นแม่งเลยมามา
ไม่ไม่ไม่มึงฟังมึงมาบุกบ้านเลยมันไม่ได้เซ็ตรถนอกบ้าน
ไม่เออเอ้ยหรือว่าแบบนี้ก่อนแล้วแล้วสองสองศพนี้เอาไปทิ้งบ้าน
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ตัดเลยตัดเลย
สองศพสองศพอะกูบอกแล้วเอาไปรวมกันเอาไว้บนตึกมึงนั่นแหละแล้วก็เฝ้าคนเดียว
เอาขึ้นหน่อยดิเอาขึ้นหน่อยดิ
เฝ้าคนเดียวเฝ้า
งั้นรอรอ
ที่ที่เหลือที่เหลือมารวมเหรอที่เหลือมาตรงไอ้จุดเรียกโซโซเลยจุดเรียกแอดมินโซโซอ่ะนำนำก๊อฟอ่ะ
ไม่ใครจะวางระเบิดสามคนหน้าหน้าประตูจะวางประตูใหญ่หรือประตูข้างเคลียร์ก่อน
ก็น่าต้องประตูซ้ายป่ะ
ถ้าประตูซ้ายขอสองคนวางสองคนใครก็ได้
พูดชื่อเลยไอ้เหี้ยพวกพวก
เอาเอาไฟอ่ะเอาไอ้บีไอ้บีหนึ่งแล้วอีกคนใคร
เบคอะไร
ซับซับซับอันนี้ซับ
มันเองศพอ่ะ
ไอ้เบคมีระเบิดป่ะเบค
จะไปตึกตรงข้ามพี่
ว้าวโว้ยเกือบตายไอ้เหี้ย
เยอะๆเอาให้เบคเอาให้พวกกลางไฟเลย
เจอกู
อยู่ตรงเนี้ย
มามาไหนไหนพี่ใครจะเอาใครจะระเบิดลงมาลงมาตรงอา
ตรงเสาธงเนี่ยเสาธงเสาธง
ข้างหลังเมียดำข้างหลัง
ใครสองคนนะขอสองคนไอ้ใครประตูข้างสองคนนะไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูวนดูดีๆด้วยเผื่อมีตัวนอกบ้าน
ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก
ไม่ได้ระเบิดอ่ะมันไม่กลัว
สามารถแอบแล้วนะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเริ่มเล่นใช่ไหมตอนเริ่มเล่นอ่ะเดี๋ยวซ้ายมือไอ้เบสกับไอ้โนโนบิเป็นคนระเบิดประตูซ้ายนะ
หมอหมอ
ตรงลงจอดรถนะไอ้ที่ที่เบิกรถ
เป็นเคสอุ้มแล้วครับต้องขอขออภัยด้วยนะ
สั่งดันดันเข้าไปให้หมดทิ้งทุกอย่างแล้วเข้าไปด้วยเวลาเล่นอ่ะ
ห่อไปเลยห่อไปเลยห่อไปเลยหมอเพิ่งมาที่จุดห่อไปเลย
ยิงเกี่ยวเลยวงนอกอ่ะระวัง อี พี พอ
เอาดิเล่นเลย
วางรถตกน้ำแล้วเว้ย
ไอ้ไอ้ตรงไอ้ตรงที่อุ้มศพมันน่ะไปยัง
ไม่เฝ้าแค่คนเดียวนะเว้ยไอ้สอง
เฮ้ยไล่รีบไล่เพื่อนมามาให้หมดมาให้หมด
ใครเฝ้าเอาบอกกูหน่อย
ไอ้นายเอาไปตึกไหนวะเพื่อน
ไม่ได้เฝ้าอ่ะ
รอรอ
กูทิ้งไว้กูทิ้งไว้
ไม่รีบรีบเล่นเลยก็ได้ไป
ไม่ผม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 
ที่เหลือที่เหลือยัดเข้าลงเข้าบ้านให้หมดเลยเข้าบ้านให้หมดเลย
ไปดิไปดิไปวางเลยไปวางระเบิดเลยไปวางระเบิดเลย
กูอยากกูตรงนี้ดิ
เหลือเกี่ยวตกวงนอกให้หมดเลยแบงค์ก็เล่นเนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ยเกี่ยวนี่เดี๋ยววงนอกเลยแบงค์เล่นเล่นเนี่ย
ทีละเอาขึ้นตึก
อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึง
มันอยู่ตรงแคมไฟอ่ะมันอยู่ตรงแคมไฟอ่ะ
อีกคนนึงไอ้เบควางแล้วโนบิเอาวางหน่อย
มันวางอีพีนะหน้าประตูหน้าประตูมันวางอีพีนะ
วะ
หน้าประตูไม่ได้วางหรอกประตูใหญ่
วะ
เล่นเลยเล่นเลยเซ็นไม้เต็มที่ลงเลยเซ็นไม้เต็มที่ลงเลย
ใส่ไม้ลงเลยใส่ไม้ลงเลยไอ้ล้าลงเลยล้าล้าลงเลยล้าล้า
มันสั่งลงแล้ว
มันวางอีพีมันเล่นวางอีพีเยอะมันเล่นวางอีพีเยอะเราไม่เราพุทธเราไม่เราพุทธเข้าไป
โอ้โห
ควายไปชื่ออะไร
มามาผมขอเปิดเพลงนะ
ก่อนเลยเคเพื่อนขึ้นมา
ผมขอเปิดเพลงไฟนะผมขอผมขอไม่ฟัง
โอเคข้าได้ดึงศพออกมาข้าได้ดึงศพออกมาเพื่อนข้าได้ดึงศพออกมาเพื่อนข้าได้ดึงศพออกมาข้าได้ดึงศพออกมาช่วยเพื่อนด้วยโอเคช่วยเพื่อนด้วยเอาศพเพื่อนเข้าบ้าน เอาเพื่อนหน่อย LK เอาเพื่อนหน่อย
ศพมันออกมาด้วยถือศพ
เข้ามาแล้วมาเรื่องฝั่งซ้ายเรื่องฝั่งซ้ายหลงขึ้นไปหน้าประตูตรงกลางนี่
แล้วนะมันเอารถ
ฝั่งซ้ายเรื่องฝั่งซ้าย
ไม่ต้องยิงกูไม่ต้องยิงกู
เรื่องฝั่งซ้ายเรื่องฝั่งซ้าย
เน้นโชคดี มีแต่เขาคงมีแต่เศร้า
เดี๋ยวเราเรายัดพร้อมกัน
ดำเข้าไปในไฟ
เดี๋ยวเรายัดพร้อมกันประตูซ้ายยัดยัดเข้าประตูซ้ายเลยเร็ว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 
ประตูซ้ายเฮ้ย
ตาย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 
โอ้เล่นมีดดีกว่าวะขอตัวทุก
เข้าไปยัดเข้าไปให้หมดยัดเข้าไปถือศพเล่นไปเลย
ฝากอีกรักเธอมากกว่าฉัน ฟ้าฟ้ามาเตะหน่อยฟ้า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 
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ฟ้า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  อ้าโดนยิง
มาเพื่อนอย่านัวเย็นเย็น
เฮ้ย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  ดูฟ้าหน่อย
เคลียร์เรื่องโจรไปที่หลังกันไอ้ไอ้ชนนี่เขา
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ศพซ้ายนี่ครับไปหยิบศพซ้ายนี่
ไอ้พี่โตมาอยู่ด้านล่าง
เพลงดังจังวะ เฮ้ยเฮ้ย
มีไรหลายเพชรสวย ไอ้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นขึ้นตามกูมาขึ้นตามกู
เย็ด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 
มันอยู่มันอยู่ห้องไหนวะ
ศพดีถือโซ่ไอ้โฮถือโซ่
ไม่ได้ทำอะไรเลยวะ
มันอยู่ห้องไหนวะมึงหามาดิ มันอยู่ห้องไหน
นายนะเตะเตะเตะกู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 เตะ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 
หลังบ้านหลังบ้าน
ทีไม่ทีไม่ทีละทีละ
ยัดเลยยัดเลย
เฮ้ยเราโดนเราโดนโอบข้างหลังแล้วพี่เดียว
เฮ้ยอย่าเข้าไปเยอะนะโดนขังนะโดนขังนะ
เข้ามาในบ้านให้หมด
สองหนึ่ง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 เออ
ไอ้ควายไอ้เชี่ยควายไอ้เชี่ยควาย
สวยก้าวสวย
ตบองเดาตบองเดาตบอง
มากูมากูถือตบเออถือ
ถือถือศพหน่อยเพื่อนเพื่อนไปหาศพถือหน่อยเพื่อน
ยิงให้กูหน่อยดิยิงให้กูหน่อย
ไปไปหาศพถือหน่อยไปหาศพถือหน่อย
ออกไปเล่นเลยออกไปเล่นเลยออกบ้านไปเล่นเลยออกบ้านไปเล่นเลยออกบ้านไปเล่นเลย
กูยิงอยู่ช่วยกูยิงหน่อยหัวสองเมตรแล้ว
ตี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 บัวขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
หัวสองเมตรแล้วตักตักตัก
ปั๊บ
เฮ้ยเฮ้ยทำ
ขอบคุณขอบคุณ
ทำเหี้ยอะไรอีกสัตว์
โอ้ย
ไอ้อาสองตกไปบนหลังคากว่า
มือมีดมามือมีดมาหลบมือมีดหน่อย
เพื่อนตัวซ้ายดิเพื่อนตัวซ้ายดิ
ยิงดียิงดียิงดี
ว่าถือปืนก็ดีกันเยอะ
เออเลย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 
หน้าบ้านเลย เอาศพออกมาศพออกมา
เออสวย
ไอ้เหี้ย
นะระวังชุบอนะ
ไม่ได้เกิดอยู่แล้วไอ้เหี้ยรอบนี้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแกขยะ
เฮ้ยมามาโอ้โดนยิงแล้วเฮ้ยเลิกยิงก่อน lucky
เฮ้ยเอาศพออกมาเอาศพออกมาอย่าอย่าไปเล่น
lucky เลิกใช้ปืน lucky เลิกใช้ปืน
หลังคามันยิงฟรีพี่ต้อง
เฮ้ยเรามึงเอามาดิถ้าจับมันเรื่องรีบ
เออ
เอาศพมาเล่นดิเอาศพมาจุ่ม
เฮ้ยมึงเอา
เออหมด
ทำไมอ่ะเอาศพออกไปดิ
เอาตัวไปเอาตัวไปโอ้ใครยิงวะไอ้เหี้ย
คนนี้ก็ไปเลยต่อมา
ศพไปไว้ทั้งทั้งสระเลยเดี๋ยวมัน
มึงเกิดมันทำเชี่ยอะไรไอสัตว์พี่กูถามตอบตอบ
ยังมีตัวอยู่
ไอ้เลยเลยท่านท่านนี่ลูกบอกปล่อยกูบูนะเลย
ตายเฮียตายแล้วตายแล้วพี่ตายแล้ว
ตายไอ้เหี้ยไอ้เด็กควาย
หาซ่อมรถเลยหาซ่อมรถเลยหาซ่อมรถเลย ว่าก็หาเล่นไป
กูนะ
เออ
มัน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 มีตัวอยู่บนหลังคาอยู่ด้วย
เออ
ระวังตัวบนหลังคาลงมาชุบนะพี่
เออ
มีรถนะระวังนะ
เออ
ชุบอระวังชุบอ
เออ
ถือศพหน่อยถือศพ
เฮียไม่ได้เล่นเลยโอ้ห่วย
คีระเอาศพมาไว้หลังคาไหนหาไม่เจอแล้วอ่ะ
สวยชนรถให้สวย
อะไรนะแบ็ค
ใครไอ้เหี้ยใครใครเหินขึ้นไปบนหลังคาบ้านมันได้มั้งเปล่าวะ
ใคร
ไม่มันเหินออกหมดแล้วพวก อาร์ สามสิบสอง เมื่อกี้
อยู่นะ
ระเบียงเลยระเบียง
ไม่ยังอยู่ไอ้วาง อี พี ไว้ข้างหลังมึงวาง อี พี ไว้อีกดิ
ไม่มันน่าไอ้ไอ้ไอ้อาร์สองมันโดน อี พี กูว่ามันน่าจะโดดลงฝั่งไหนเนี่ยให้เพื่อนมารับ
ยังอยู่เจ๊งยังอยู่
ไม่ไม่ไม่ดักไม่ดักด้านข้างได้ป่ะใครใครมีรถอ่ะ
มาแล้ว
ขิงขิง
เออนั่นแหละ
ขิงกด เอส ห้าดิขิง
อะไรนะ
ขอขอยืมเผื่อเลยเลย
คนคนว่างตอนเนี้ย
ซ่อมไหมเลิศเดี๋ยวกูเอง
ใครไม่มีถุง
ระดับการเหินรถไปเลิศตัวนี้
อะไรนะ
กดล็อกกดล็อก กูจะเหินไปดับ skill ปากมัน
ไม่ไม่เพื่อนเพื่อนกำลังเหินเพื่อนกำลังเหิน
ติด อี เอ็ม พี ว่ะ
อย่าอย่าตกกองรวมกันเพื่อน
ศพตรงมึงยังอยู่ใช่ป่ะแบ็ค
ได้ได้ยินว่าใครไม่มีถุงห่อมา
เมื่อกี้มีรถมันขับมายิงกับผมแล้วพอหมอมา
มันศพมันจับลงมาเหรอ
ไม่รู้หมอไม่เจอ
ใครวะไอ้นายไอ้นายหรือไอ้เปิ้ลวะเนี่ย
หมอเจอศพไหม
ไม่เจอพี่คือผมมาเมื่อกี้ย่ามันมาผมมาได้ยิงกับมันแล้ว
ตกหมดแล้วอ่ะมีใครขึ้นไปได้ปะ
ไม่
มันขึ้นทางไหนวะ
ต้องถามเอ้ยเอ้ยกลับโรงพยาบาล
เอารถไต่กันหมอจะมาเอาเนี่ยมาถือดิ
เอารถเอารถไต่กันสองชั้นได้ฮัลโหลฮัลโหลส่งกลับโรงพยาบาลพี่พี่พี่
ขอแรมแรมหน่อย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 
กี่ศพกี่ศพไอ้แบ็คกี่ศพ
เหลือเหลือศพเดียวอ่ะอีกศพหนึ่งใครเอาไว้ไหน
มันมีแลมโบดำมันอยู่นะแลมโบทองอ่ะ
ศพกันดีเนี่ยเดี๋ยวหมอ
รีบซ่อมรถรีบซ่อมรถหน่อย
ฮัลโหลอีกศพหนึ่งไว้ไหนอะคีรากับใครที่เอาขึ้นบนหลังคา
อยู่บนหลังคาแหละ
สองศพเลยเหรอทำไมหมอเจอศพเดียวอ่ะ
ดูอีกศพหนึ่งดิแบ็ค
yes อ๋อพี่เอ้ยเกือบโดนกูดับฝันไอ้ตา
รอรอรีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์
กีฬารถพี่อยู่ไหนอ่ะ
รอแป๊บกูกำลังขึ้นไปเอาเอาเอามันข้างบน
ตายตัวนึงขบวนตายตัวนึงหลังคาตายตัวนึง
ปลายคม
ดิ
พี่กีฬาเราเรา
ยิงให้เพื่อนหน่อยยิงให้เพื่อนหน่อย
เฮ้ยยิงให้บินอ่ะ
ยิงให้เพื่อนหน่อย
เรารถได้นะ
มันไม่เห็นกลับมาเลย
กำลังหมอกับหมอกำลังลงไป
แค่ลอง
ลงมาก่อน
มาไรสัตว์
คนนึงดิเอาโซ่มาคนนึงมึงขึ้นได้แล้วสองคนนะเอาโซ่ลงมาคนนึงได้ไหม
ชุบอยู่
เฮ้ยรถรถ
ลงมาเลยเห็นปะ
มันมาหน้าบ้านก็ได้
ลำโบขวาหน้าบ้านควายจะลงมาได้ปะเดี๋ยวพี่รับให้
รถ
ไปเบคอ่ะเบค
ลำโบดำมันมาหน้าบ้านลำโบดำมาหน้าบ้าน
เบคด้านหลังเบค
ซ้ายซ้ายบ้านซ้ายบ้าน
ไปเลิกเลิกมาล็อกรถหน่อยเลิก
พี่พี่ถ้าพี่จะกองอย่างนี้พี่ถือศพไปกระจายมาก
เลิกไปล็อกรถหน่อยเลิกไปล็อกรถหน่อยเลิก
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่
อยู่บนหลังคาบ้านมันที่ที่ที่ตรงนี้เลยข้างในข้างใน
นะพี่ระวังมันจุกอ๋อ
ฮัลโหลเพื่อน
มันล่วงลงไปข้างล่างตัวนึงอะพี่ข้างหลังเนี่ยข้างหลังซานเนี่ยข้างหลังซาน
ขึ้นไปล็อกข้างบนเลย
เฮ้ยห่อเลยห่อเลยช้าแล้วห่อเลยไป
ใครไม่มีห่อปะ
ห่อเลยห่อเลย
หน่อยมาลงมาหน่อย
แล้วพี่กีฬา
กูมาแล้วไม่ต้องเรียกมาแล้วโรงพยาบาลอ่ะ
ใครไม่ใครไม่มีห่อหยิบหยิบจากมือกูไปใครไม่มีห่อปะ
ฮัลโหลศพศพเหลือเพื่อนศพเหลือ
หน้าบ้านเหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เบคกลับไป
หยิบไปเลยหยิบไปเลยหยิบไปเลยเดี๋ยวห่อทิ้งไว้ยิงหยิบไป
มันมาอย่างวะกูยังไม่เห็นมันกลับ
นี่นี่มาแล้วนี่นี่ลอยลอยลอย
หยิบไปหมดเลยหยิบไปหมดเลย
หลังบ้านตรงนึงบ้านเห็นไหมเนี่ยกำลังมาลอย
หยิบไปหยิบไปหมดเลยอุ้มทุก
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
หยิบไปหยิบไปหยิบไป
บ้านมีมันในพุ่มตรงสระน้ำมาหน่อยยิงอยู่ผมอ่ะ
อะไรพี่แก้วอยู่ไหน
บ้านใช่ไหมหลังบ้านเพื่อนมารับเรา
ไอ้ควายถ้าไม่เรียนมึงทำได้ไง
กีฬามึงอุ้มกีฬาเอาไป
ไม่กูจะไปตีกูจะไปตีมึงอุ้มไม่ก่อนดิกูจะไปตีก่อน
เห็นปะใครตาม
ออกมาไอ้ที่มัน
ตาม
อยู่ไหนพี่เกียวอยู่ไหนพี่เกียว
รัดยางมันไว้ดิ
ไอทางด้านด้านแลนเขียว
หน่อยพี่บอสหน้าบ้าน
ไอ้มาร์คมึงมีคนไปเอายัง
ไอ้แบ็คแบ็คแบ็คมึงเฝ้าตัวโรงพยาบาลไว้นะแบ็ค
ไอ้มาร์ค
บ้านกูห่อแล้ว
ศพที่ออกมาศพ
อะไรไหนหลังบ้านในพุ่มอะไรวะ